ครับสวัสดีครับ
50นี่ก็
FC ทุกท่านครับ
ใจแป๊บนึงนะครับเนาะรอเข้ามาพร้อมกันก่อน
นะครับมื้อนี้ก็ได้มา
FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพอสวัยพารวยด้วยครับเด้อ
ที่บ้าน พี่โอมคนองศักดิ์ศรีอุดรนะครับ สรุป
เอาเข้ามาแล้วก็
โค้งสุดท้ายนะครับ
อย่าลืมปากกาดินสอสมุดพร้อมนะครับเด้อเตรียมจดเอาไว้นะครับเนาะ
สวัสดีทั้ง 25 ท่านนะครับสวัสดีเบิกทรัพย์นาคีนะครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
โอมครับ
ครับทุกๆช่องทุกคนที่มาเยี่ยมยามทำข้าวอยู่
พี่โอมครับ
การโค้งสุดท้ายความฝันนะครับบ่แม่นบอกเลขเด้ โค้งสุดท้ายความฝันนะครับเด้อโค้งสุดท้าย กับน้องนุ่งช่อง YouTube ไปเจตุพารวยล่ะสัญญาว่าสิมาฟ้อนเนาะ
ค่ะ
ถ้าหากว่า ไอ้ฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาเนาะ
จ้า
ครับ เมื่อคืนนี้ก็ฝันอีกย้ำอีกอยู่บอกว่า เห็นน้องเนี่ยใส่ชุดสีส้มมาฟ้อนกับซุมหมอลำผู้หญิงหลายๆมาฟ้อน อยู่เฮือนอยู่หน้าไอ้ปู่ พญานาคกันล่ะครับอยู่อั่น วังเพิ่นครับแต่ว่าคืนว่านนี่ฝันครับผมฝันว่า มีผู้ชายคือสิแม่นแฟนผมในอดีตชาติล่ะคนนั่นล่ะคือเก่า รอคือเก่ามาล่ะมาบอกว่า บ่ต้องกังวลใจจับไว้ให้แล้วป่านะว่าซั่น ปลาคอนจับขังไว้ในหลุมครับ หลุมผมเดียวลงไปปลาคอเต็มปลาคอนั่นตายก็มี ซุ่มบ่ตายก็บ่ดิ้นนอนซื่ออยู่แต่บ่ตายแต่โตตายก็มีผมได้เดลงไปจับปลาคอน่ะหลายๆมาใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุง เราก็เลยบอกผมว่า ผมน่ะจะไปแข่งคล้ายๆว่าแข่งเชียงแข่งชายงามมึงสิล่ะ เพิ่นจะผมไปแข่งเบื้องบาดาลแล้วเพิ่นเลยบอกว่า จังไดผมก็ได้ที่หนึ่งอยู่แล้วได้ที่หนึ่ง จังไดก็ชนะบ่ต้องกังวลใจก็เว้าแค่นั้นหลังจากนั้น สิแม่นผมไปแข่งล่ะวืบมาเห็นบ่บอกแล้วว่าต้องชนะชนะคือชนะว่าซั่น นี่ล่ะผมก็เลยอยากบอกว่า เลขที่ให้ไป โอ้ย แนวทางที่ให้ไปหั่นผมว่า ต้องเข้าแน่นอนครับบ่โตใดก็โตหนึ่ง แล้วเมื่อคืนนี่ค่ะอย่าลืมว่า ตอนมาฟ้อนน่ะ ก็มีเด็กน้อยมาอีกอยู่ที่แลนมาอีกอยู่เด็กน้อยมานํอยู่ที่ ปูมาเบิงแล้วจูงเด็กน้อยมาปูมาเบิงน้องเขาที่ว่าจะมาฟ้อนจูงเด็กน้อยมาคนหนึ่งครับ แต่อย่าลืมครับผมแนวทางค่ะ แนวทาง ฝ่าสีฟ้านั่นก็มี นี่แหละครับพวก850นี่แหละครับผมนี่แหละ
850เนาะค่ะเนาะ
ครับแล้วก็หาหนึ่งน้ำอย่าลืมนะครับเด้อ01ก็อย่าถิ่มนะครับ01หานถิ่มเด็ดขาดครับผม
01ห้ามทิ้งนะครับ
850นี่แหละแนวทางเด้อ ครับถ้าผู้ใดเสี่ยง
850 กับ 01เนาะค่ะ
ครับถ้าผู้ใดเสี่ยงโศกก็อย่าลืมไปหวยรัฐบาลนะครับเด้อรัฐบาลอย่างเดียวครับผม แต่ว่าโอมกะเว้าตามความฝันได้ครับโอมตามมักโอมมักแบบนี้โอมมักเลขตัวนี้ก็จะได้บอกแบบ แนวทางแบบนี้ครับผมครับ
ค่ะ
ฝากผมโอมคนองศักดิ์ศรีดอนเป็นหัวหน้าวงลำเพื่อนาฏศิลป์นะครับงานหน่อยงานใหญ่หลับเมิดครับผมงานโชว์ตัว ถ้าโชคหมานฟ้าพาหัวปลาเข็งผู้ใดก็อย่าลืมมาสร้างวังพญานาคซอยแน่ครับผมนะครับน้องมาฟ้อนผู้ใดฟ้อนใดก็มาฟ้อนให้ปู่เพิ่นเบิ่งเพิ่นมักครับผม
ค่ะ
มักฟ้อนมักล่ำกับมักเบิ่งหนัง
จ้า
นี่แหละผมรู้อยู่ว่าเพิ่นมักเบิ่งหนังครับ เพราะว่าปู่เฮานี่ปู่ขอมนี่
อืม
ก็มักเบิ่งหนังอยู่ปู่ศรีสุโธก็มักเบิ่งหนัง มักฟ้อนนำครับผมเพราะว่าเพิ่นเข้าความฝันเนาะครับเนาะเพิ่นว่าถ้าเบิ่งหนังว่าซั่น
อืม
ถ้าเบิ่งหนังจนกว่าเขาน้องศักดิ์สิขายตั๋วพะนะ เพิ่นว่าถ้าเบิ่งหนังว่าซั่น
อืม
ซุมเด็กน้อย
ขาย ตัวนี่ราคาเท่าใดเนาะพี่โอม
ผมบ่บอกตั๋วหนังมันสมัยทุกมื้อนี่บ่รู้คือกันเพิ่นบ่ได้บอกกันมีแต่บอกส่ำนี้ครับ
บ่ อื ม
เฮาเน้นปลาตายแน่เด็กน้อยหัวเด็กน้อยแน่เน้นปลาคอแน่จังซี่เนาะ
จ้า
นี่ล่ะครับ
อันพี่โอมย้ำตัวเลขให้ FC เพิ่นฟังอีกนะที่ว่าอันพี่โอมมัน มั่นใจพี่โอมมัก
ย้ำแนวทางอย่าว่าตัวเลขเพราะว่าเขาบอกตัวเลขบ่ได้
จ้าแนวทางล่ะ จ้าแนวทางล่ะ
เดี๋ยวนี้เขาจับตามองอยู่ครับผมจับตามองโอมอะไร ครับผม ไอ้ แนวทางนี่ครับแนวทางกะเฮาพ่อฟังไปแน่ ถ้าสิแท่งหวยรัฐบาลเนี่ยผมมักเนาะผมมัก01พูดถึงผมมักนะ501แล้วก็805นี่แหละผมมักครับ
501 805
ครับผมกลับกันกลับไปกลับมาเนี่ย
รับกัน
ได้แน่นอนครับผม
จ้า
เนาะ
แล้วก็01เนาะค่ะเนาะ
ครับครับครับ
สองตัว จ้าอันนี้คือพี่โอมเพิ่นบอกให้ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ580นี่แหละครับผมอย่าลืมนะครับเด้อ
จ้า
501นี่ละ โอเคนะครับ
580
ฝากผมเพื่อน
จ้าจ้าขอบ
อันเดี๋ยวก่อนครับก่อนเบอร์โทรยังพัน
นาฏศิลป์นะเด้อครับผม
ขอเบอร์โทร
ได้บ่
อย่าลืมเบอร์โทรนะครับผมการโทรมาเล่นน้ำโอมโทรมาจ้างหมอลำโทรมาเอาผมไปโชว์
พี่โอมหน่อย ครับผม
อืม
ตัว รับงานฟ้อนบวงสรวงรับงาน
งานต่างๆเนาะครับเนาะ
อิเล็กโทรนงานหน่อยงานใหญ่วงหมอลำเพิ่นวงใหญ่200กว่าชีวิตครับพวกเราโควิดพวกละแต่ว่างานหน่อยนี่บ่ช่วงมีโควิดก็ได้คือเก่าครับฟ้อนได้อยู่แล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมก็061ครับ
61
059
059
8309
8309
ครับผมฝากให้เด้อครับองค์ก็ต้องศักดิ์ศรีดอนหัวหน้าหมอลำเด้อ
ขอย้ำอีกทีหนึ่งครับ
ครับผม มักความฝันละกันนับถือปูพญานาคปูขอมครับผมบ่แมน อาจารย์ซักลุงซักไล่บ่แมนหมอผีบ่แมนหมอถ้ำเด้อ ครับผมครับครับสวัสดี
ขอบคุณพี่โอม
จ้าขอบคุณ
ครับ
หลายๆค่
หลายๆค่ะ
ครับสุขสุข
ะ
จ้าจ้า
คนครับ
ครับ
อาสิพาพี่พาน้องย่าง
ครับ
เบิ่งบรรยากาศปูขอมเล่า
แนวทางของพี่โอมนะคะเนาะ
แต่ว่า
802ที่จุดถูกไว้เนาะ
อ๋อยังอยู่บ่ครับ
ยังอยู่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ท่านไปใส่เนาะค่ะ
โอ้
802
802
คือทนแท้ยังบ่ทันได้ละลายอยู่
ครับเริ่มลง
ย่า <laughs> ขอกับปู8 ศอกเลยเนาะค่ะ
จ้าปูแปดศอกปูขอม
ย่างคือเก่า 802 02นี่ถือใจแอดมินซื้อลอตเตอรี่ไว้หลาย20 02 1078ก็ซื้อ ค่ะผู้ใดเขามาเบิ่งก็ให้โชคให้หมานเด้อค่ะมื้อนี้มื้อโชคมื้อหมานมื้อร่ำมื้อรวยเนาะค่ะ ย้ำตัวเลขพี่โอมนะคะเลขเพิ่มเติมของเพิ่น มื้อนี้ให้โชคๆหมานๆเด้อผู้ใดเขามาเบิ่ง ให้รวยกันสู่คนเด้อค่ะมื้อแลงมาลุ้นกันนะคะ ว่าอาจารย์ใดสิเข้าสำนักใดสิเข้าแน่เนาะค่ะ01กับ15สองตัวเนาะของพี่โอม
จ้ะ01กับ15นี่คือโค้งสุดท้ายฟันธงเด้อค่ะพี่น้อง
โค้งสุดท้าย
คือพี่โอมเพิ่นฝันเพิ่นตีเอาเพิ่นว่าได้ตัวนี้ล่ะว่าซั่นถือแท้ๆว่า ปลานี่ขังไว้ในหลุมไว้ให้แล้วว่าซั่นว่า
โอ้ฝันดี
เพิ่นฝันดีเพิ่นว่าขังไว้ในหลุมไว้ให้แล้ว ได้คักๆล่ะว่าซั่นว่าเฮ็ดจังใดก็ได้ที่หนึ่งว่าซั่นว่า
อืม อืม
ไปประกวดชายงามอยู่ใต้วังบาดาลก็จังใดก็ได้ที่หนึ่งว่าซั่น บัดที่นี้ เพิ่นว่าเพิ่นได้เป็นโตแบบนี้ล่ะเฮากับ ยาพลาดเด้อจ้าเด้อพี่น้อง508 50นี่ก็งาม
85นี่ก็แม่น
85ก็แม่นคันตัดเด่นเนาะค่ะเนาะ
ตัดเอาเนาะ 85 80 50ตัดเอา
จ้า แต่ว่าปู่ขอมนี่เพิ่นให้พี่อมตลอดเด้อจ้าเด้อเพิ่นถือเพิ่นก็ถือหลายเพิ่นถือ
อืม ข้างในอันเป็นกระดูกเนี่ยเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ เป็นกระดูกปู่ขอมปู่แปดศอกค่ะข้างใน
กระดูกปูของ อืม
เพิ่น
ค่ะเอา
ได้มากระดูกเพิ่นแล้วบัดนี้เพิ่นก็ เวลาเพิ่นสิไปลองไปล่ำเพิ่นก็เอาปู่ไปนำเด้เพิ่นขอดใส่ผ้าขาวไปนำไป้
อืม โอ
ตามจังเกตูเคยไปล่ำนำเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ขอดใส่อันผ้าขาวห่อใส่รถหน้ารถไปพร้อมปู่ไปนำตลอดไปล่ำก็ไปนำ
อืม อืม
ไปใส่ก็ไปนำ จ้ะเพิ่นก็ให้โชคให้แนวทางตลอดเนาะจ้ะเนาะจ้ะ
ค่ะเอา จดไว้เด้อค่ะ FC เดี๋ยวมันสิเบิ่งบ่ทันเนาะค่ะผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอบคุณขอบคุณเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยกันสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ
ตัวไหนคะเจ๊ตู่ว่าซั่นอ้าวพี่น้องบ่เห็นบ่ค่ะ
จ้องไม่จ้องไม่
เอาเบิ่งไม้เบิ่งไม้จ้าเขียนเอาเด้อค่ะเด้อพี่น้อง FC จ้า80เอ้ย850แล้วก็01แล้วก็15เด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะแล้วก็เอาคันมักน้ำพี่โอมก็ไปจวดจาดเนาะจ้าเนาะ มีซ้ำนี่จ้าคือฟันธงเน้นๆของเล่าเนาะจ้าแต่ว่า ตัวที่เกตูขอน้ำปูขอมเพิ่นตั้งแต่ตองวดได้ตัวนี้ค่ะ802นี่ขอตั้งแต่ตองวดพุ่นเด้ค่ะแต่ว่าเพิ่นว่าคันถ้าเกิดเลขพี่โอมเขาเพิ่นว่าเจเกตูมาล่ำถวายว่าซั่นล่ำบวงสรวงให้ เกตูก็เว้ากับเพิ่นอยู่ถ้าเขาถ้าได้เฮ็ดได้สร้างก็สิมาล่ำบวงสรวงให้อยู่ จ้ะ802เด้อพี่น้องนั่นจุดตั้งแต่ตองวดบ่ลบบ่ล่ม ขนาดฝนตกฟ้าห้องล่มทวนทวนอยู่กับบ่ลงบ่ลงเฮงได้กับบ่ลง นี่ละค่ะ มีซ้ำนี่เด้อค่ะ เด้อเลขของพี่โอมคะน้องศักดิ์บัดนี้เจตูสิขอลงไลฟ์สดเด้อค่ะ เด้อ ขอลงห่านจ้ะเจตูสิขอลงห่าน พี่น้อง FC ก็เอาไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อจ้ะเด้อช่วงนี้
ครับกะนี่เป็นอยู่ที่บ้านคุณโอมคนองศักดิ์พระเอกหมอลำชื่อดังเนาะครับเนาะ มื้อนี้เพิ่นกะมาให้แนวทางเอาไว้ FC กะ จดไว้คันจดบ่ทันกะกลับเบิงรีกลับมาเบิงใหม่เลยนะครับเด้อ พอสะไว้กะ มีแนวมี มาให้เบิงได้ ที่ตัวเลขธูปพร้อมนะครับเด้อตัวเลขธูปพร้อมแล้วก็ตัวเลข ความฝันของคุณโอมคนองศักดิ์เนาะครับเนาะ นี่เป็นตัวเลขความฝันของเพิ่นนะครับเด้อ เฮากะเอาใช้วิจารณญาณการรับชมเด้อ FC ทุกท่านครับให้วิเคราะห์ดีๆนะครับเด้อก่อนสิลงทุนเฮ็ดอีหยังก็คือกันนะครับเนาะให้วิเคราะห์ดีๆแล้วก็ค่อยเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ FC เข้ามาแล้วก็ มักกะ ตามเด้อครับคันบ่มักกะผ่านขอให้ FC ทุกท่านจงมีโชคมีลาภกันทุกคนทุกคนนะครับเด้อมื้อนี้วันที่16เนาะครับเนาะ ยามมื้อแลง4โมงแลงเฮากะมาใช้โยไปพร้อมๆกันครับโดยตัวเลขที่ เอา ให้ FC นี่เบิ่งแล้วก็เอาไปวิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ มื้อนี้ก็เป็นการไลฟ์สดของพ่อไสวก็สิขอยุติการไลฟ์สดเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ ขอจบการไลฟ์สดเอาไว้ขอ FC ของพ่อไสวจงโชคดีทุกคนทุกคนนะครับเด้อมื้อแลง4โมงแลง ให้ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง ให้โชคให้หมานกับทุกคนทุกคนให้สมบูรณ์รูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติทุกทุกคนที่เข้ามาชมคลิปการไลฟ์สดของพ่อไสวนะครับเนาะขอยุติการไลฟ์สดเอาไว้เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีอย่างงามๆครับ
ครับ สำหรับตัวเลข แนวทางนะครับเนาะ แนวทางของคุณพี่โอมคนองศักดิ์ศรีอุดรนะครับ ก็คือเห็นนี่เด้อครับเด้อ FC ครับ แล้วก็มีเป็นเลขธูปก็ยังคือเก่าครับเลขธูปในเป็นเจตูนะครับมาจุดกระเบิกซับนาคี นะครับเนาะก็เป็น802เช่นเคยนะครับ เอาสำหรับ FC ท่านใดถ้ารักถ้าชอบก็หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่16นี้ไว้เนาะครับเนาะ วันที่16นี้ไว้
โฉมหน้าเจตูตอนที่แต่งโตขึ้นห้านเด้อจ้ะเด้อ
64
อันผู้ใดอยากติดต่องานล่ำงานบวงสรวงงานหยังก็ติดต่อมาได้เด้อจ้ะบวงสรวงกับบวงสรวงคือกันจ้ะ
เอาสำหรับ คลิปนี้ก็ ขอให้ FC ทุกท่าน โชคดี
รับงานบวงสรวงเล็กบวงสรวงหน่อย
มีโชคมีลาภนะครับเนาะ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน
บายสอบบายสีเจตูกันรับเมื่อเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้
จะได้รับคลิปเด็ดๆต่อไปนะครับ
จ้ะ นางรำเฮาก็มีให้พร้อมพอพามเฮาก็มีให้พร้อมแล้วแต่เฮาสิเรียกเอาเด้อค่ะพอพาม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้โชคให้ลาภ ให้ได้กันทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ
เอาตามงบค่ะงบน้อยก็จัดให้ได้งบหลายก็จัดให้ได้จ้า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
รัก